กิน นั่น น้ำ
ไม่กิน
โอ้ คายอีกคือเก่า
โอ้
ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆ คือเก่า ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง กับพรานหนูครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆ ครับ ออกมาหาใส่ปลาไหลคือเก่าเลยครับพี่น้อง มาตามถ้ำตามหนองคือเก่า นี่ก็จะกระรวย หาจก หาแหย่ หาใส่ไป ลูกปลาไหลแหละครับ ตัวลูกน้อยหน่อย ไป หาดูหาใส่ไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง คือไหม ไม่ได้ไปไหนก็หาปลาไหล โอเค ไปพี่น้อง หาดูหาใส่ไป เล่นๆ กิน โอ้ ใส่แบบบุญโขก ใส่แบบบุญโขกกิน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แต่ก็กินแบบไหนเรามาสายลอยๆ ล่ะ โอ้ ไอ้เราแบบ ค่าย ได้ดอก ค่าย ค่าย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ปุ่มนู่น กินอยู่หรอวะ ไง สายละนิดเดียวนี่ ดูดู ดูก่อน พอได้อยู่นะ โอ้ย ไม่มาแบบนี้เหรอ กินอะไรแบบนี้ ฮะ โอ้ เนี่ย โอ้ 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 โอ้ย นี่เขาเรียกปลาไหล ดูคุณเลย เขาเรียกปลาไหลอย่างกันนี่ แม่เจ้าเอ้ย โอ้ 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 โอเค โอเค กิน นั่น น้ำ
ไม่กิน
โอ้ คายอีกคือเก่า
โอ้
ปวดผู้ โอ้ ปวดโพไปล่ะ แม่ดึงอย่างเดียวเลย แหม อาจิม หมานไหม ไปพี่น้อง เข้าบ้านครับผม ดูเบ็ดเสร็จหมดแล้ว แหม เมื่อกี้เกือบกินไม่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาไหลมันไม่ได้กินเบ็ดดอก เบ็ดเกาะหลัง เบ็ดเกาะหลังปลาไหลดึงขึ้นมา ทีนี้เบ็ดมันหลุด ปลาไหลก็ดิ้นลงน้ำเลย เอาตีนเหยียบเอา แล้วก็มือขวาเอา เกือบกินไม่ได้กินไป บุญว่ายังเป็นของเราอยู่ โอเค ไปพี่น้อง ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหน ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่ง ว่าจะไปยังไง โอเคครับผม เข้าบ้าน ครับ สวัสดีครับ สวยงามแหละวันนี้ พอได้ตามออเดอร์อยู่ ใหญ่ๆ อยู่ โอเค เหลืองอร่ามเลย ไป เข้าบ้านพี่น้อง